เบิดปะ
จักแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ มาดูคู่นี้ครับ
คู่นี้นะครับ
เต้จุฬาครับ
เต้จุฬา
ต่อ ต้อมโจ้บุรีรัมย์ครับคู่ฮอต ฝั่งนู้นชนะนาวินมาครับ 2-1
โอ้แม่นก็จะว่าเขาไป
นี่มาเตะที่ ปีนังครับ ตอนนี้เต้ ออกนำไปแล้วครับ4-1ครับ
ลูกน้องใครเบาได้ไหม
ฮะ
ลูกน้องใครเบาได้ไหม
อ๋อฝั่งนู้นจะเป็นทีมงานของ เสี่ยคิงลงน้ำแข็งครับ เสี่ยคิงลงน้ำแข็งครับ เต้เสิร์ฟไปครับลูกนี้ไม่ข้าม คู่ฮอตฝั่งโน้นมาจากบุรีรัมย์ครับ ต้อมโจ้บุรีรัมย์ ไปชนะนาวินมาที่พุทธบูชาครับ ทักทายพี่แสง เด็กนอกระบบ ก็2-4ลูกนี้เสิร์ฟดีครับลูกนี้เต้หลงครับ เต้หลงครับลูกนี้ ต้อมเสิร์ฟมา ตัดหน้าขวาไปครับ ตัดหน้าซ้ายเต้ลากขึ้นมา เต้ฟาด ลูกพลิกเน็ตลงไปครับลูกนี้ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่4-3ครับ ทักทายคมสันสิมาวัน เต้ได้เสิร์ฟ เต้เสิร์ฟไปโจ้เปิดต้อมยกเข้ามา โดดปาดครับลูกนี้ ผู้ฮอตมาจากบุรีรัมย์ครับโจ้ต้อม ไปกินนาวินอยู่ที่พุทธบูชามาครับ อันนี้เต้ก็เลยต่อ 2-1 ที่สนามปีนังครับ เต้จุฬาน้องเต้จุฬาครับ น้องเต้จุฬา ตอนนี้ ราคาน้องเต้อยู่ต่ออยู่ที่5-4ครับ เต้เสิร์ฟไป โจ้ฟาดครับลูกนี้เรียบร้อยดี เสียเวลาคู่นี่ เสียเวลาจะทำยังไงล่ะครับโปรโมเตอร์เขาจับให้เตะ เขาไปว่าโปรโมเตอร์เสียไอ้น้อง ฝั่งนู้นจะเสิร์ฟเสียบ่อยนะครับ ต้องต้อมเสิร์ฟติดเน็กไป3ลูกแล้วครับ น้องเต้ได้เสิร์ฟครับลูกนี้ เต้เสิร์ฟไปโจเปิด ต้อมยกเข้ามา โจฟาด เรียบร้อยดีครับ น้องเต้ใส่เสื้อของพี่เก๋สุรินทร์ครับ ขอบคุณเสื้อสวยๆจาก พี่เก๋สุรินทร์ครับ ฝั่งบุรีรัมย์ได้เสิร์ฟ ต้อมเสิร์ฟยอดมาครับลูกนี้เตะรับแปรขึ้นมา ฟาดครับลูกนี้เรียบร้อยดีครับ ทักทายสถาพรหิรัญภูมิ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เสมอเสิร์ฟครับเสมอน้องเต้ครับ น้องเต้ได้เสิร์ฟ แล้วก็อยู่ที่ 4-3 เต้เสิร์ฟครับลูกนี้ออกครับ นี่ FC ของน้องเต้ครับ พี่ติงลี่จุฬา ทักทายสถาพร เต้เปิดเต้ยกเข้ามาเต้ฟาดโอติดเกี่ยวครับลูกนี้ โจวางไงลูกนี้ฟาดครับลูกนี้ติดเน็ตครับ น้องต้อมบอกว่า เสียลูกเกี่ยวหมดครับลูกนี้ เกี่ยวได้อย่างสวยครับ3 รองครับน้องดิดบอก3 รอง ต้อมยกขึ้นมา โจปาดเรียบร้อยดีครับ ทักทายอนุสรณ์ สวัสดี น้องต้อมบอกเกี่ยวได้ ไม่ได้แต้มไม่รู้จะเกี่ยวไปทำไมครับต้อมครับ เตะลากเข้ามาว่าไงลูกนี้ เตะฟาดครับ เรียบร้อยดีครับลูกนี้ น้องเต้นี่ เป็นตะกร้อสุดยอดนะครับลากมาจากฝั่งไหนฟาด ฝั่งนั้นนะครับ ทักทายท่านผู้ชม 11,000 ท่าน ทักทายป๋างอก ทักทายสายันทวีศักดิ์ น้องต้อมบอกว่าเกี่ยวได้ไม่ได้แต้มแล้วจะเกี่ยวไปทำไมครับ สกอร์อยู่ที่ 4-3 เอเสิร์ฟยอดไป ต้อมยกขึ้นมาบาด เตะเกี่ยวได้บ้างครับเตะฟาดไอ้น้อยไอ้น้อยอย่าเฝ้าเตะน้อย อย่าเฝ้าเตะเฝ้า ทักทายสมบัติศรีพินโย ขึ้นรบกวนนี่แม่อย่าเฝ้าดอก บาทครับตรงนี้ เรียบร้อยดีวันนี้ได้ค่าไลฟ์สดกี่บาทหรือขาดทุน ไม่ได้สักบาทครับวันนี้แอดมินไลฟ์สดให้ชมเฉยๆครับ แอดมินไม่มีช่อง YouTube แอดมินเอกช่องนนทรีไม่มี ช่อง YouTube ไม่มี มีแต่ Facebook มีแต่เพื่อนๆในเฟซ เปิดขึ้นมาครับลูกนี้ทีบ ไม่ผ่านครับ น้องเต้ซันแบ็กครับลูกนี้ สกอร์น้องเต้นำอยู่ครับตอนนี้ น้องเต้บอกว่า น้องเต้ต้องย้ายไปอยู่ค่ายพี่แล้วนะ5-3ครับน้องเต้บอกตะกร้อเรียนมา แล้วน้องเต้จะย้ายไปอยู่ค่ายแอดมินเอกช่องนนทรีครับผม ผมไม่มีช่อง YouTube ไม่มีช่อง Facebook มีแต
เขามาลืมๆไปบอลไก่ไม่เห็นต้นคนเดียว
่ ไลฟ์สดให้เพื่อนได้ชมครับใน Facebook เต้ลากเข้ามาครับตรงนี้ เต้แตะยอดไม่ข้ามครับผม
บ่แน่เลย บ่แน่เลยบ่แน่เลย
ฝั่งโน้นจะเป็นคู่ฮอต
เออ
ฝั่งนั้นจะเป็นคู่ฮอตจาก
เตะยื้อไปบักเตะเบิดบาท
บุรีรัมย์ครับ
วันนั้น
น้องเต้ไม่ค่อยได้ซ้อมตะกร้อครับผม ลูกชายล่าเฮี้ยนตีนบอกมีแต่ช่องคลอดครับผม
เฮ้ย
เสิร์ฟมาลูกนี้เต้หลงนิดนึงครับลากเข้ามาครับ ฟาดครับลูกนี้โอ้โห ฟาดจากท้ายคอร์ดลงไปครับ
ผมวิ่งเตะว่าอะไรจังเนี่ยวิ่งเตะว่าอะไร
ไม่ได้ครับ แต่ถ้าน้องเต้ได้ซ้อมนะครับฝั่งนู้นสู้ไม่ได้นะ ไม่
แพ้เลี้ยมเสริมมันแพ้เลี้ยมเสริมมัน
แพ้ทาง
แพ้เลี้ยมเสริมแพ้เลี้ยม
ตะกร้ อแพ้ทางไง
วัด วัด
เต้เสิร์ฟไปต้อมยกขึ้น โจ้ฟาดครับลูกนี้เฮ้ย กับโดนแอดมินครับผม ฟาดมาโดนแอดมินครับ นาวินฟาดไม่สวยแต่ว่ามีลูกเสิร์ฟ เต้ไม่ค่อยมีลูกเสิร์ฟแต่ฟาดสวยครับ
มาพี่ไหม
เต้ลากดีครับ เสิร์ฟมาครับน้องเต้เปิด เต้ลากเข้ามาน้องเต้ฟาดครับลูกนี้เรียบร้อยดี ทักทายลิศซันแบ็กยืมเงินแอดมินไป100เอามาคืนด้วยครับผม
เอ้ยยังวะ พูดอะไรวะ
ลิปซันแบ็กบักลิด แอดมินทวงออกอากาศเลยครับ <laughs> เต้ได้เซิร์ฟโจบุรีรัมย์เปิด โจฟาดลูกนี้เรียบร้อยดี เต้ชนะ FC เต้จาก101ครับผม น้องเต้ครับ FC จาก101ครับผม บอกว่า101ชัดเจนดี ขอบคุณ FC ครับ เสิร์ฟยอดมาครับลูกนี้ ใส่สกอร์รอได้เลยครับลูกนี้
คือจะมาแห้งไหมยุบยุบยุบนั่นเลยไหม
ตัดหยอดครับผม
ป้าเดี๋ยวมันเข้าคือดีเบิ้งก็คือเนี่ย
สกอร์สูสีแล้วครับ
อะไรเตะยังไม่ยัง
5 เท่าครับผม คมสันสิมาวันบอกทีมงาน22เตะยัง
มาเลยครับ
ไม่เตะครับผม ทักทายงัดทั้งงัดสำเริงลูกบ้านใหญ่ น้องเต้ ได้เสิร์ฟต่อครับผม
เอาไหมผมก็ได้ไหม
แต่ ได้เสิร์ฟ เต้เสิร์ฟไป
เอาไหมล่ะ
ต้อมเปิด
ผมพร้อมให้นะ
เป็นสกอร์ของเต้หรือไม่ฟาดครับลูกนี้
ผมอยากรับลูกหัวคุณเนี่ยติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเนี่ย
เรียบร้อยดีครับ
มาเลยครับ
ฝั่งนู้นมันจะเป็น งึกงึกงักงักงึกงักงัก ทักทายน้องปั๊บโปเตโต้ สกอร์6-5น้องเต้นำอยู่ครับ โจ้เปิด ฟาดใส่เน็ตครับลูกนี้
หลานตัวเล็ก
ตอนนี้ทักทายท่านผู้ชม 11,000 ท่านครับ
นอก
สกอร์อยู่ที่7-5น้องแต้ม น้องเต้นำอยู่ 7-5 ราคาไป2แล้วครับ2ต่อกับ 3-2 มีครับ เต้ได้เสิร์ฟเต้เสิร์ฟไปโจเปิด ต้อมยก ฟาดมาเต้เกี่ยวหลังเท้า ไม่ได้ครับลูกนี้
นี่แหละสนามปราบเซียนสนามปราบเซียน
น้องเต้เสียดายครับลูกนี้
เป็นที่แหละสนามปราบเซียน ต้องทำใจ
FC น้องเต้เยอะนะครับมาจากจุฬา น้องเต้ FC เยอะครับผม กรรมการเริ่มจะเมาเหล้าแล้วครับ ไล่ FC เต้หนีครับผม <laughs> เต้เปิดซ้ายเต้ลากเข้ามา เต้เหยียบ ลูกนี้ รับไม่ได้ อ้วนวัดโสมบอกคุยใหญ่เลยฮ่าฮ่าฮ่า
มาดิ
คิดฮอดคือเก่า มาสิครับน้องอ้วนวัดโสมนี่ครับนี่
มา
ลูกพี่ถาครับถามหาอยู่ครับ
เจอกรรมการก็ได้ว่าผสม
เจอกับกรรมการก็ได้ครับ ปาดครับลูกนี้ เขียว น้องชื่ออะไรนะ น้องโจ้บุรีรัมย์บอกว่า เขียวเป็นรองแค่ เท่ชัยภูมินะครับ ราคาคุยนะครับน้องโจ้บอกเขียวเป็นรองเท่ชัยภูมิ เสิร์ฟมาดีครับลูกนี้พลิกหัวเน็ตลงไปครับผม สกอร์ไล่ขึ้นมาครับผม6-7กรรมการมีแต่คุยครับผม ไม่ดูนะในเกมเลยครับ เด็กเทพกทมทักทายน้องฟิว เต้เปิดซ้ายเต้ลากเข้าไป
ข้าวหัวไหม
เต้ปาดนรก
ข้าวหัวไหมกูยกให้ซีโร่ไอ้ฟิวเร็ว
ไอ้ฟิวเด็กเทพกทมพิถาบอกข้ามหัวกับแอดมินเอกไหม
เออ กูยกให้เองเนี่ย
งัดทั้งงัดพี่สำเริงบอกจีบไห่แน่ 2-1สมรเก
เฮ้ย
ตรงนี้น้องเต้ตัดหน้าซ้ายลูกน้ำหนักไม่ถึงครับผม ฝั่งโน้นจะเป็นโจ้ต้อมบุรีรัมย์คู่ฮอตครับผม ทักทายน้ำเหมียนนะครับน้ำเหมียนต่อพม่าของเราครับ ลูกสุดท้ายสวนหัวแดกครับ เรียบร้อยดีครับผม
มึงบอกว่าจบหลังงานเองมึง
พูดอยู่3 ปีครับ น้องเต้เตะฉีกลงไปครับลูกนี้หน้าขวาหมดสิทธิ์รับครับ ทายน้ำเหมียนครับน้ำเหมียน
พี่โลกเมื่อกี้ได้ไลฟ์คู่ผมอ่ะไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลครับเพราะว่ามันเจ็บใจตั้งแต่เมื่อวานครับก็เลยไม่ไล
มวยใหญ่ก็ว่ามวยใหญ่
แต่ไอ้กระติบครับกระติบต่อ2-1ไลไปแล้วครับ แล้วก็ต่อพม่าเจ็บใจก็เลยไม่ไลครับ
มือนเขาเลือกเขามาแบบนี้เห็นบักติ๊บเขามา
เห็นติ๊บเข้ามากับเต้เข้ามาปีศาจเหลือจะเข้ามาครับ
เดี๋ยวจะเข้ามาครับ มาหน่อยปีศาจบอกเลย
เฮ้ย
ทักทาย
เฮ้ยทักทาย
มาหน่อย
บอกไม
ปีศาจปี่ศาจมาหน่อย
ปีศาจปีศาจ
บอกพี่ตาเจอกับต่อพม่าไหม
แอดมิน
จัดไป
ได้น้ำมายังครับ
ข้าวบอกกับปีศาจไหม
แอดมินยังไม่ได้กินเหล้าครับวันนี้
นี่เต้ไอ้ เต้ยก
ทักทายคมสันสิมาวัน เปิดเข้ามา
มึงข้าวบอกใครนั่นมัน
โจ้ฟาดครับลูกนี้
ฮะ
มันแพ้ผมทุก
ไม่
ลูก
มึงข้าวบอกใครนั่นไหม
ลงไปเรียบร้อยดี
ไอ้แบงค์
เตะเตะ
มันยกไอ้แบงค์ เขามีปืน
ไอ้หอยเตะวะ
แต่เคยเตะกันอยู่คนละบล็อกไม่โดนขาแต่ผม
เออ
งั้น
สกอร์6-7สูสีคู่ขี้ โอ้โหเสิร์ฟเอสครับลูกนี้ น้องเต้นึกว่าออกครับ
โยกไหมมันโยกไหมมันโยก
น้องสับขาหลอกเหมือนจะยิงมาทางฝั่งซ้ายครับ แต่ว่าลูกปั่นมาทางฝั่งขวาลงสามเหลี่ยมไปครับ เต้เปิดขวาเต้ลากเข้ามาเต้ฟาดครับลูกนี้
เฮ้ยลูกพี่กูแม่งถึงอะไรเนี่ย
เรียบร้อยดี ทักทายท่านผู้ชม 20,000 กว่าท่านแล้วครับท่านผู้ชม 20,000 กว่าท่านแล้วครับ
โอ้โหเย็ดแค่
โอ้โหโคตรเยอะแล้วครับแอดมินครับผม
ต่อไปมึงเป็นแอดมินเลย
แอดมินเริ่มจะเสียงหล่อขึ้นนะครับ
แอดมินขี้คุยครับ
วายแอดมินขี้คุยแอดมินน้ำลายครับผม โจฟาดครับลูกนี้เรียบร้อยดีครับ ฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยได้ซ้อมครับทำงานอย่างเดียวครับ ฝั่งนี้น้องเต้ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ครับ
ซ้อมแต่มาเตะทุกวันอ่ะ
มีแต่แอดมินต่อนะครับซ้อมทุกวันเลยครับ ราคาคุยเยอะด้วยครับผม
เรียมอยู่เรียมต้องฝ่า
ว่า
ขี่เครื่องบินมาเปรียบครับผม
ต่ออยากเจอกับตีผักหวานหน่อย
ตีบอกหวาน
พม่าต่ออยากแลกข้ามกับเฮียตีผักหวานครับ เต้ลากเข้าไป เต้ทิพ ลากไปครับแก้มาครับตรงนี้ เต้เปิดหนึ่งเต้เปิดสองเต้ซันแบ็กโอ้โห
ต่อกับบอยไอ้ต่อกั
ลูกฉีกดีครับผม
ต้อมพี่ต้อมนะ ต่อกับต้อม
ต่อต้อมป๋าตีผักหวานกับใครล่ะครับ โอสะพานแพง ไหวไหม ไหวนะ
เอาเลยกูบอก
โอสะพานแพงไหวนะ
เอาเลย
ได้อยู่ได้อยู่
เตะเท่าไหร่ครับ
มาเลยวันเสาร์มาเลย1,100ขึ้นมีเลย
เอาเข้ามาเลย
1,100เขาไม่มาครับเปลืองน้ำมันครับผม
ไม่มาก็ไม่เป็นไร
2,000กูลงเองไป
2,000ก็ไม่ถึงราคาครับ
เว้ย
อย่างต่ำต้อง 5,000 ครับผม
ทีกูนี่เตะอย่าง2,000เดียวนึงเตะกับมึง
เขาบอกว่า
เว้ย
อันนั้นเขาเตะซ้อมครับผม
มาดิ
เฮ้ย
3,000
กรรมการเริ่มจะตาปือแล้วครับ
3,000ข้ามหัวไก่ต่อเนี่ยปากหวานนั่นมาเลยค่ายหวานนั่น
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้โอยกกันมาดิ มาดิ
ลูกออกครับลูกนี้
ไอ้ต้อมยกให้ไอ้เนี่ยมาดิ
สกอร์สูสีมากครับตอนนี้7 เท่า ทักทายท่านผู้ชม 40,000 กว่าท่าน เปิดเข้ามา ลูกวิ่งไปตัวสอดเตะใต้ลูก เอาตัวสอดใต้ลูกไม่ทันครับลูกนี้ ลูกก็เลยแป๊กครับผม เตะขึ้นนำไป8-7ครับผม สกอร์ ฝั่งโน้นตามอยู่นะครับของบุรีรัมย์7-8เม็ดเดียวครับผม แต้มนี่ครับน้อยประสาทเสียสติไม่ค่อยดีครับคนเนี้ย เตะลากเข้าไปเตะฟาดโอ้โห
เตะไปไหนวันวะ
ลงหัวมุมอย่างสวยเลยครับ
งงเลยวะ
ลากไม่ค่อยดีครับแต่เตะแก้ดีครับ
เออ
สกอร์คู่ขี้สูสีครับ
โอ้ยให้มาข้ามหัวกับมึงอะมึงกลัวอะไรวะ
พม่าต่อเริ่มจะคุยแล้วครับ
เออ มึงเตะอะไรกูบอกเตะก็คือเตะมึงไม่ต้องไปพูดเยอะ
พม่าต่อเริ่ม ชนะปั๊บบอลไกลได้เริ่มชี้คุยแล้วครับพม่าต่อ อยากเตะกับคนโน้นคนนี้ครับผม
เตะเลยกูบอกเตะก็เตะ
แต่ว่าสวนหัวกินเมื่อวานนี่มันเจ็บใจครับผมนี่ครับพม่าต่อ
กูไม่มึง
พูดอยู่3 ปีครับเหลี่ยมนี้สวนหัวแดกครับ ก้มหน้าเลยครับพอพูดคำนี้มา เติบตัดหน้าขวามาเตะลากขึ้นเตะฟาดโอ้โห ขึ้นสูงมากครับน้องเต้ เต้จุฬา นาวินขึ้นไม่ค่อยสูงครับ แต่นาวินมีลูกเสิร์ฟ นาวิน KBP ต้อมยกเข้ามาต้อมฟาดครับลูกนี้ โอ้ฟาด เรียบร้อยดีครับ เด็กเทพกทมไอฟิล แอดมินเป็นคนตลกครับผมใช่ครับผม แอดมินเป็นคนขี้เล่นครับเป็นคนตลก แต่ไม่เล่นขี้นะครับผม แต่ถ้าแก่ตัวมาไม่แน่ครับอาจจะเล่นขี้ได้ครับ
กินไม่กิน
เตะลากเข้ามาเตะตีหัวครับลูกนี้แก้ไขดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่าน้องบอมจาก101เป็นยังไงบ้างครับน้องบอมโควิดหายหรือยังครับผม ขอให้หายไวๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับที่ติดโควิด ออกกำลังกายบ้างครับผม8-7ต้องเต้ยังนำอยู่ครับ เต้เสิร์ฟปั่นไปครับลูกนี้หายแล้วครับโอ้ขอบคุณครับ ลงมาทำงานหรือยังครับน้องบอม สกอร์9-7ครับ เต้ขึ้นอีก1แต้มครับ เต้เสิร์ฟไปโจ้เปิด ทีบ ลูกลงครับลูกนี้
สามคนนั้นน่ะ เรียกมาเลยใครข้ามคนหนึ่งผมกับชีโร่
ทักทายท่านผู้ชม 7,000 กว่าท่าน อยู่บ้านครับ
ข้ามเขานะ
กับวันเสาร์โอเคครับน้องบอม ต้อมเสิร์ฟมาเต้เปิด เต้ลากขึ้นมาเต้ฟาดติดเน็ตครับลูกนี้ ไล่ขึ้นมาสูสีมากครับ8-9สกอร์ฝั่งบุรีรัมย์ไล่ขึ้นมา8-9ครับผม ทักทายกุหลาบเยาวโนภาค สกอร์8-9ครับฝั่งบุรีรัมย์ได้เสิร์ฟบุรีรัมย์เสิร์ฟมาครับลูกนี้เต้ตักหลังเท้าขึ้นยกขึ้นฟาดครับลูกนี้โอ้โห เต้เร็วมากครับ วิ่งจาก เส้นวงกลมไปหน้าขวาตักหลังเท้าขึ้นมาแล้วก็ฟาดลงไปครับ ทักทายวิชัยอุละเพชร ทักทายท่านผู้ชม 7,000 กว่าท่าน น้องเต้ น้องเต้ยังนำอยู่นะครับ พูดกับใครครับ พูดกับแอดมินเหรอครับ
กูบอกว่ามึงนี่นะ
อ๋อพูดกับแอดมินผมไม่รู้ครับผม นึกว่าพูดกับคนอื่น ไม่เอาแก้วมาจะกินได้ไงล่ะครับ
เออกูเอามาให้
กินครับผม กรรมการต้องมาเสิร์ฟแอดมินนะครับ แอดมินไลฟ์สดอยู่ครับ
ได้ขายได้ขาย
ไลฟ์สดไว้ครับ พม่าต่อพูดเพราะๆหน่อยนะครับ
ไม่ต้องมาอยู่กับพี่เลยเนาะ
พูดอย่างนี้หน่อยพอฟังหน่อย อย่าใช้คำพ่อขุนรามนะครับ พี่อะไรวะเนี่ย พ่อน้องจูเนียร์ใครวะพี่จุ๋ม จุ๋มหรือบุ๋ม FC น้องเต้ครับผม พูดไม่ได้ครับแอดมินอยู่ในเกมอยู่ครับตอนนี้ แอดมินกำลังไลฟ์สดครับอยู่ในเกมอยู่ครับ9-8ครับ เต้เสิร์ฟไปเปิด ต้อมยก ฟาดเฮ้ยเกือบโดนหน้าแอดมินครับผม แอดมินหลบทันครับ ประสาท เร็วมากครับตรงนี้
ว่าเรา
ทักทาย
เก่งโพดแล้วมาตีแบบธรรมศาสตร์แล้ว เบียดแต้มเบียดแล้ว
ทักทายสุบิน
ว่าแล้ว เราบ่เก่งเลยชนะได้หรอกว่า
สุบินงูดิน งูง่วงครับงูง่วง
สุบิน
สุบินงูง่วงครับ พ่อน้องจูเนียบอกว่างสิเข้าไปเล่นน้ำครับ น้องเต้เสิร์ฟดีครับลูกนี้ตัดหน้าขวาแตกครับ น้องปั๊บบอกแอดมินอยากกินท่อมเยอะ FC ต้อมโจ้ครับบูจากบุรีรัมย์ อุ้ย จะโดนหน้าแอดมินอีกแล้วครับ เต้ต่อ 3-2 ครับผม FC จาก101บอกน้องเต้ต่อ 3-2 ตอนนี้ละแต้มฝั่งบุรีรัมย์อยู่ที่8ครับน้องเต้ จุฬาอยู่ที่10ครับ ตัดหน้าขวาครับลูกนี้น้องเต้ชักครับ ลูกนี้เป็นแต้มหรือไม่เป็นแต้มหรือไม่โอ้โห น้องเต้หลงลูกเสิร์ฟครับ พี่โจ้คู่ขาผมเลยต้าโจ้ เฮ้ย ต้าโจ้ ต้าโจ้คู่ขาของบุรีรัมย์ ภาพเป็นเร็วจังน้อง อันนี้มือมันสั่นครับผม ผมมายังเนี่ย ผมยัง แต่ว่าเห็นไหม แอดมินเริ่มจะคอแห้งแล้วเนี่ย เจอนี่อะไรไหม ภาพเร็วจังอันนี้ใช้มือจับนะครับไม่ได้ใช้ขากล้องครับสุบินงูดินงูง่วง แลกข้ามบอบอกแต้มตีระเบิดบอกสุดิน ดีอยู่ อันนี้จัง เพชรพร ตัดมาครับลูกนี้ เต้ลากขึ้นมาเต้ฟาดเรียบร้อยดีครับ เต้วิ่งเร็วมากครับ เพชรพรนะครับ เพชรพรรีบเข้ามาเลยครับเพชรพร
เพชรพร
เพชรพรรีบเข้ามาเลยครับ
จะให้เลยครับ
ไอ้แต้มตีนระเบิดบอกไม่ใช่งูดินครับกลายเป็นงูป่าครับ ยกขึ้นมาต้อมตีหัวครับลูกนี้ โต้ตีหัวครับ แอดมินพูดบ่อยเริ่มคอแห้งครับ
ซิแตกเลยครับ
มี FC ถาลินให้บอกที่แตกเลยครับ งูดินไปบ่ออ๋อวันนี้งูดินไม่มาครับผมเพชรพร งูดินไม่มา9-10สูสีมากครับลูก เสิร์ฟมาน้องเต้ลากขึ้นมาฟาดครับลูกนี้เรียบร้อยดีครับ เสิร์ฟไม่กินครับผม เต้วิ่งเร็วมากครับ ไอ้แต้มงูป่าบอกว่างูดินไปบ่อ งูดินไม่มาครับน่าจะไปแถวเจริญนครครับ เต้เสิร์ฟไป เปิดเข้ามาปาดไปลูกติดเดี่ยวน้องเต้ครับลูกนี้ ฟาดครับลูกนี้ เรียบร้อยดีครับ ลูกฟาดอย่างคม ฝนตกครับกลัว ฝั่งนู้นไม่กล้าปาดครับ ปาดคล้องมาครับ ปาดคล้องมาเจอน้องเต้เกี่ยวแล้วก็น้องเต้ขึ้นฟาดเรียบร้อยดีครับ ต้อมเปิดหนึ่งต้อมยกเข้ามาฟาด ตำกล้วยตำกล้วยหลบนะครับ ตำกล้วยหลบนะครับ งูดินมาแล้ว งูปลากลัวฝนเลยบ่มาครับ ใช่ครับผม
แรงแต่ว่า
งูปลา
จังมันหมดจังมันนั่นหมด
9-11ครับ
จังนี่จังมันนั่นหมด
เสิร์ฟมาครับเตะ แตะครับลูกนี้ไล่ขึ้นมาครับ10-11แล้วครับ ราคาอยู่ที่5-4นะครับน้องเต้ต่อ5-4ครับ
ซื้อมาตลาดไหน
แชร์แล้วครับขอบคุณครับ น้องต้าบุรีรัมย์ เสิร์ฟมาน้องเต้หลงครับลูกนี้ ลากเข้ามาครับลูกนี้ เตะยังดีครับติดเขาครับปาดครับติดเขาน้องเต้ เตะแล้วครับเตะครับโอ้โห โคตรเร็วครับลูกนี้
ว่าเอาโยเกิร์ตมาให้แล้วไหมโยเกิร์ตมี
ลูกปาดคมไม่ได้ไม่ใช่มีดงูดินบอก น้องเต้โคตรเหนียวเลยครับ น้องเต้ ฟาดไปติดเกี่ยวโจ้โจ้ปาดมาติดเข่าของเต้ เต้ฟาดไปน้องต้อมได้แต่ ยืนมองครับ คู่ขี้สูสีครับ แต้ม11-10ครับ11-10เต้เสิร์ฟไปโจ้เปิด เข้ามา ปาดครับลูกนี้ ลูกลงไปครับ จบเกม ยังไม่จบครับน้องบอม บอม101เพชรพรบอกว่านี่แหละงูดินอยากเจอ รีบเข้ามาครับเพชรพร10-11ครับ ฝั่งนู้นไล่มาครับ เสิร์ฟดีครับเต้ยังตักซ้ายได้เต้ฟาดเฮ้ยไม่ข้ามแล้วครับเอาแล้วครับบัตรไหลแล้วครับ11เท่าแล้วครับ11เท่าแล้วครับ จัดไปเพื่อนสุดินงูบินบอกจัดไปเพื่อนใครเพื่อนวะ เพชรพรเหรอเพื่อน แอดมินเล่นฝั่งบุรีรัมย์นะครับ แอดมินเล่นฝั่งบุรีรัมย์ครับ11-11ครับ เสิร์ฟตัดหน้าขวามาครับน้องเต้ลากมาครับลูกนี้ ติดเน็ตครับลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยดีครับ น้องเต้พลิกแพ้ไปอย่างสุดมันครับ สกอร์12-11ฝั่งโจ้บุรีรัมย์ไล่ขึ้นมาพลิกชนะเอาไปอย่างสุดมันครับผม เดี๋ยวขอ อันนี้ประสาทเสียนะครับสมองไม่ค่อยดีครับ ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ครับแอดมินไปเก็บตังค์ก่อนครับ แอด